การปล่อยข่าวว่าผมตาย
เลย ตอนนี้เทพแป๊ะนะครับได้หายจากการเจ็บป่วยเนื่องจากการอุบัติเหตุนะทางรถยนต์เล็กน้อย ก็หายแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มาสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดอุทัยธานีเหมือนเดิมนะครับ เป็นเล็กน้อยนะครับนะ ที่มีข่าวลือว่า เทศแป๊ะนะป่วยจน
พี่น้องชาวอุทัยธานี เนื่องจาก ที่ผ่านมาได้ประสบอุบัติเหตุ ตอนนี้ปลอดภัยแล้วนะครับ ที่เป็นข่าวลือว่าเป็นตายเท่ากันนั้น ไม่เป็นความจริงนะครับ ตอนนี้
ก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดอุทัยธานีของเรานะครับนะ ตอนนี้เทศแป๊ะถือปืนชาวจังหวัดอุทัยธานีนะครับเหมือนเดิมนะเพื่อหายการเจ็บป่วยทางอุบัติเหตุ เป็นเล็กน้อยนะครับ ตอนนี้ก็หายแล้วนะ นี่ก็หายเป็นปกติแล้วนะครับมาสวัสดีพ่อแม่พี่น้องได้เหมือนเดิมนะฮะมารับใช้พ่อแม่พี่น้องได้เหมือนเดิมนะฮะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว ป่วยแล้วนะ ก็มาสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดอุทัยธานีเหมือนเดิมนะครับ สั่งมากันเลยนะครับมาสายนี้เลยนะ บอกว่าแฟนๆเยอะนะฮะ แต่รวยแฟนเยอะ
ครับสวัสดีครับ อ่า
ครับพี่
ครับโดยปกติแล้วเทศแป๊ะเนี่ยก็เป็นคนที่มีอัธยาศัย กับคนทั่วไปดีนะฮะ และได้ข่าวว่าประสบอุบัติเหตุก็ได้ไปนอนโรงพยาบาลสองวัน ตอนนี้ก็ตอนเช้าผมก็มาทานกาแฟที่นี่ทุกวันแต่ก็ยังเดินตลาดอยู่เหมือนเดิม ก็คิดว่า คงจะประสบความสำเร็จ พอสมควรนะครับ แล้วก็เป็นที่รักของคนทั่วๆไปอีกนะฮะ ก็ ก็ดีฮะแกเป็นคนดีฮะ อัธยาศัยดีนะครับผมก็มีความ รู้สึก ในส่วนตัวก็เป็นผู้ร่วมงานแบงค์มาด้วยกันด้วย ก็ ขอให้เอาใจช่วยครับ ครับขอบคุณครับ
แบบว่าจะมาแบบคือรักประชาชนจริงๆอะเนาะ คือมาแบบขนาดตัวเองแบบไม่สบายอะไรเงี้ยออกจากโรงพยาบาลมาแทนที่จะพักผ่อนอะไรเงี้ยเขาก็มา เนาะ
เขาก็ไม่น่าจะมาเคราะห์ร้ายอย่างนี้เออแต่เลือกตั้งเนี่ยขอให้เขาได้เออขอให้เขาได้
อยากให้เขาได้นะใจ
เอออยากให้เขาได้ เพราะว่าเขาก็เป็นคนดีเป็นคนเข้ากับประชาชนได้ดี
เขาเป็นคนดี
อ่า
อ่าน่าสงสารเขา
เออน่าสงสารเขา
ใจยังไม่ได้ไม่ได้เพราะเขาว่าเป็นมากกันนะนะ เห็นใจเขาเลย
หมดหมดหมดทุกข์หมดโศกแล้วนะหมดโรคหมดภัยไป เพราะว่าแกก็ดีอ่ะแกก็ดีอ่ะ พี่ว่าแกก็ดีนะทำหน้าที่ของแกที่ถูกต้องอะไรเงี้ยนะ ก็สมควรแล้วที่แบบเดี๋ยวก็หายหมดทุกข์หมดโศกไปคิดซะว่าแค่นี้ อุบัติเหตุเกิดได้ทุกเมื่อ ก็ขอให้แกสมหวังตั้งใจแกละกัน